สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ชวนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ซึ่งตอนที่แม่ ทำข้าวเหนียวมูนนะคะ แม่ลืมทำคลิปนะคะ ตอนที่เราทำน้ำกะทินะคะ แต่เพื่อนๆวกไปดูได้นะคะ แม่เคยทำไว้นะคะ และอันนี้นะคะเป็นการกลับ ข้าวเหนียวมูนของแม่นะคะ รอบสองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝา อย่าให้เขานี่นะคะ แล้วก็ปิดฝาอีกยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่จะพามาทำนะคะข้าวเหนียว มูน แล้วก็เราก็จะมาใส่ ถ้วยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะมีฝาปิดนะคะเพื่อนๆ นี่เลย แล้วก็จะมีอันเล็ก อ่า อันนี้อันเล็ก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใส่อันเล็กหรืออันใหญ่ดีนะคะ ก็ซื้อมาอย่างละสองชุดนะคะ มะม่วงนะคะ นี่มะม่วง นี่ มะม่วงไทยอกร่อง เพราะว่าตรงนี้มันมันเหมือนมะม่วงไทยอะที่มันเป็นแบบบุ๋มๆตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าอกร่อง เพราะตอนที่มัน มันยังไม่สุกอะ มันมันก็จะแบบว่าออกแบบอร่อยอะเปรี้ยวๆนิดนึง นี่เลย อันนี้ import จากไทยเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ก็จะมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราอบข้าวนะคะ อบข้าวเหนียวนะคะ ไปอีก ยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เราก็มาทำน้ำกะทิราดข้างหน้าเขานะคะ ส่วนผสมก็มีกะทินะคะ หนึ่งกล่องเล็กนะคะของแม่นะคะ แต่ถ้าบ้านเราประเทศไทยใช้ชาวเกาะก็ใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ผสมน้ำใส่น้ำตาลไปหกช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือไปทั้งหมด หนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าน้ำราดของเขาจะต้องออกเค็มนะคะ นี่ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เค็มหวานปลาแรมปลาแรมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แป้ง ข้าวโพดนะคะ ไปสองช้อนโต๊ะในปริมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยมากวน ให้เขาข้นขึ้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้ข้นแบบคักๆนะคะ นี่ให้ข้นเป็นน้ำ น้ำนมนะคะขาวๆ อันนี้แม่ตีเขานะคะ ก็ฟองเขาจะขึ้น ไม่ต้องตักออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเอง นี่เขาก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน นี่ทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปจัด ทำนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยวขอคนต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าได้ที่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ เขาก็จะประมาณนี้ แม่บอกแล้วนะคะ ฟองไม่ต้องตักออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อของมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊ส เดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองค่ะฟอง นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะเอามาใส่ชามนะคะ เพื่อที่จะไปจัดตรงตกแต่งชามจานของข้าวเหนียว มะม่วงของเรานี่ ได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะนี่นะคะมะม่วงนะคะแม่ได้ปอกเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอามานะคะอุปกรณ์นะคะก็คือถ้วยนะคะนี่ แล้วก็มีน้ำกะทินะคะ นี่เลยหวานเค็มมันนะคะอร่อยมากเลยเห็นไหมฟองไม่มีแล้วนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ข้าวเหนียวที่แม่ได้มูนไว้นะคะเงาไหมเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ นี่กันเลย มาค่ะ นี่นะคะ แม่ก็ได้ใส่ข้าวเหนียวไปนะคะก็ประมาณหนึ่งทัพพี เสร็จแล้วเพื่อนๆนะคะกด กดตรงกลาง กดตรงกลางนะคะ อันนี้น้อยไปใส่ไปอีก กดตรงกลางเพื่อที่เดี๋ยวเราจะใส่มะม่วงนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะนี่แม่ก็ได้ทำไปหลายอันแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะขอตัวทำนะคะใส่ข้าวเหนียวให้หมดนะคะมาดูกันว่าเราจะได้กี่ถ้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่มะม่วงน้ำกะทินะคะลงไปอีก ทำแอ่งตรงกลางนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ทำต่อก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆแม่ก็ได้ทำนะคะไปทั้งหมดยี่สิบชามนะคะข้าวก็ยังเหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะคะเดี๋ยวแม่ขอตัว ปอกมะม่วงนะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ แม่ไปหาซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้มันไม่มีนะคะ เหมือนกับว่าเขายังไม่ได้นำเข้า เพราะว่าน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆเนื้อเขาจะไม่มีสัง สังมันก็คือแบบเป็นเส้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆหั่นใส่นะคะ เนี่ยหั่นไปจะรู้เลยว่ามีสังนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปให้มิดนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาเขียงมาก่อนนะคะหั่นไม่สะดวกรอสักครู่เอาเขียงมาหั่นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียงใส่นะคะ แบบนี้ เรียงสวยๆเลยนะคะ ให้เต็ม แบบนี้ อันนี้ยังไม่เต็มก็ใส่ให้เต็มนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำต่อ เรียงแบบนี้ไปให้หมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ เดี๋ยวทำให้ครบยี่สิบ ถ้วยเล็กเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ขอตัวทำให้ครบยี่สิบชิ้นก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ก็ทำครบแล้วนะคะยี่สิบชาม เดี๋ยวเราจะเอาน้ำกะทิมาราดนะคะ แล้วก็ปิดฝา นี่ เดี๋ยวเรามาเตรียมฝานะคะ น้ำกะทินะคะ ถามว่าร้อนอยู่ไหม ยังร้อนอยู่นะคะ ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะราดนะคะ ให้ครบยี่สิบชามเลยนะคะ อันไหนน้อยๆก็ใส่เพิ่มลงไปนะคะ เพราะว่า เขาจะได้ทั่วถึงไปถึงข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ ก็จะหวานมันเข้มข้นเลย มะม่วงนะคะ นี่อัดแน่นเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ทำเป็น จัดงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ ก็หนึ่งคนหนึ่งถ้วยเลย นี่ยายน้อยก็ใส่เพิ่มลงไป นี่ ได้แบบนี้แล้วแม่ก็จะมาปิดฝานะคะเพื่อนๆ ฝา ฝามีซ้อนกันนะคะ เราต้องค่อยๆเอาออก นี่ ปิดลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาปิดให้ครบนะคะ สำหรับจัดงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะ พอดีเลยนะคะ จับล็อกเขานะคะเพื่อนๆน้ำกะทิทะลักเช็คให้เรียบร้อย ปิดเสร็จเขาก็จะมีที่ล็อกนะคะเพื่อนๆมันก็จะพอดีเลย หกอันแล้ว สำหรับคนไม่มีเล็บนะคะเบื่อมากเลยที่มันซ้อนนะคะ แกะยาก ที่เก้า ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเราก็จะมาราดหน้าให้หมดนะคะให้ครบนะคะ ทั้งหมดยี่สิบชิ้น ใส่ให้ครบเลยนะคะเพื่อนๆ อันไหนน้อยๆก็เติม นี่อย่ากักค่ะใส่ไปให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัวถ่ายรูป ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝาให้ครบเลย ใส่เขาให้ลงล็อกนะคะเพื่อนๆ ขนมถ้วยที่แม่ได้ซื้อมานี้นะคะ ก็เดี๋ยวจับกล้องก่อน หนึ่งถุงนะคะหนึ่งแพ็คก็จะมีสิบชิ้นนะคะ ก็จะพอดีเลย แม่ซื้อมาสองห่ออันนี้คืออันเล็กนะคะเพื่อนๆอันใหญ่แม่ยังไม่ได้ทำนะคะ แกะก่อนแกะยากมาก ล็อกเขาด้วยนะคะเพื่อนๆเวลาใส่ สองชิ้นสุดท้าย อ้าว เขาแถมมา <coughs> หนึ่งฝานะคะ แต่ฟอยล์หมดแล้วถ้วยหมด นี่ ล็อกก่อน เรียบร้อยแล้วนะคะยี่สิบชิ้นนะคะเพื่อนๆนี่เลยเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่กล่องนะคะ ให้กับญาตินะคะเดี๋ยวเขาก็จะมารับแล้ว ข้าวที่เหลือมะม่วงที่เหลือเดี๋ยวแม่ก็จะทานเองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอยากกินต้องได้กินค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยค่ะใกล้จะครบ หนึ่งพัน ท่านแล้วนะคะช่วยกดเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย